สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Slendrina มันเป็นแบบเป็นห้องใต้ดินของ Slendrina เนาะอืม ชื่อเกมก็บอกอยู่ โอเค นี่ได้มาแล้วอันหนึ่งเป็น Slendrina มาถึงก็เจอเลยว่ะ โคตรตึงไม่เหมือนเกมอายเลยทุกคน ผมพูดแบบนี้เสียงผมมันก็อาจจะแบบก้องๆหน่อยนะครับ เพราะว่าห้องผมมันกว้าง เออ เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมา speedrun เกมที่ผมโคตรกลัวเลยตอนที่เล่นตอนเป็นเด็กอะ่ะ ไม่ได้เดี๋ยว นั่นไงว่าแล้วกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย มันมาแล้วกำลังจะพูดเลย เนี่ยผมกำลังจะพูดว่าแบบ เออ เนี่ยต้องระวังนะเวลาที่มันเจอทางเดินยาวๆอ่ะอะไรเงี้ย แบบมันจะมี Slendrina ตัวใหญ่อุ้ย หืมเอานั่นเจออีกอะเอ้ยนี่ผมแบบเออ Slendrina ตัวใหญ่ที่เออที่ผมพูดเมื่อกี้ใช่ไหมเออนั่นแหละมันจะมาตอนทางเดินยาวๆแหละผมก็เลยต้องชิดกำแพงไว้มันจะได้ไม่โดน ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์ก็ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนลองไปเล่นดูดิมันมันไม่ได้สนุกอย่างที่อย่างที่ผมเล่นหรอกผมแค่เล่นแบบให้มันดูแบบเออสนุกมันดูแบบ มันดูแบบปั่นดีอะไรเงี้ยแต่เข้าเข้ามาเล่นจริงมันคนละเรื่องแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้สมุดมาสามเล่มแล้วแค่แป๊บเดียวเองเราก็ได้มาสามเล่มแล้ว โอเคต่อไปห้องนี้ห้องนี้มันมีแค่สองห้อง ที่ผมมาเล่นอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องที่ล็อกนี่ไงมี มีหนังสือเออ ได้มาสี่อันละหนังสือสี่อัน ค่อยหาอีกแปดอันก็แสดงว่าอีกแค่สี่อันใกล้จะผ่านแล้วครับทุกคนเป็นไง แป๊บเดียวเอง ผมว่าไอ้ Slendrina ที่มันแขนยาวๆนั่นมันต้องมาอีกแน่เลยตอนที่อยู่ทางเดินยาวๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะเดินชิดกำแพงทั้งเกมเลยละกัน หลบคมๆ มาดูกันว่า เราจะเจออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวตื่นเต้นเร้าใจอีกไหม เกมไอมันยังไม่ค่อยเร้าใจตื่นเต้นสักเท่าไหร่มันยังไม่แบบทำให้หัวใจมันแบบสั่นสะเทือนสั่นไหวอะไรเงี้ยเออ เราจะมา ล่าท้านั่นไงเราจะมาล่าท้าผีตอนนี้ได้สมุดเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้ว ฮัจชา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  ไม่โดนหรอกไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหันหน้าหนีทันถ้าหันหน้าหนีทันก็ไม่เป็นไร เอาจริงนะผมเลือกโหมดง่ายเนี่ยผีมันยังสแปมมารัวๆเลยคิดสภาพถ้าผมเลือกโหมดยากนะ มันจะมารัวแค่ไหนผมต้องหันมาแบบสามร้อยหกสิบองศารัวๆเลยเหรอ ได้ยินอีกแล้วเสียงร้องอันนี้ เคห้องนี้ล็อกนะครับ ตรงนี้มีกุญแจอุ๊ย แน่หันทันหันทัน ตรงนี้มีเลือดมันไม่น่าเข้าไปเลยว่าห้องนี้ ไม่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยเข้าทีหลังถ้าหนังสือมันไม่พออุ้ยแน่แน่แน่ หลบทันหลบทันไม่โดนครับไม่โดน ได้ยินอีกแล้วไอเสียงเนี้ย ได้ยินบ่อยจังใครร้องวะ ห้องนี้มันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ อ่าเราได้กุญแจมาแล้วรวมกันเป็นสองอุ๊ย อีกแค่สองอัน หนังสืออีกแค่สองอัน เราก็จะผ่านละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดห้องนี้แล้วกัน อ่าห้องนี้มีหนังสืออยู่ห้องนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะอย่างที่คิดนี่ อ่าเรากุญแจมาเปิดห้องนี้ อ้าวอ้าววิ่งตัดหน้าเฮ้ยอยู่อยู่ไหนอยู่ไหนมันไม่อยู่แล้วอ่ะมันไม่อยู่แล้วอ่ะโอ้ป๊อตโอเคครบแล้วทีนี้ก็ออก ฮัจชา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  บอกเลยว่าหันทันนะครับเพราะว่าผมชินแล้ว โอเค ผมจะออกได้ สู้ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ขับไล่ปีศาจ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Slendrina เวอร์ชันแบบห้องใต้ดินนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ